สวัสดีครับสุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์ ฝนตกมา ติดต่อกันเกือบเดือนแล้วนะครับ ก็ ยาราก็พ่นไปแล้วนะครับช่วงนี้ มาไล่ตัดหญ้านะครับ สักเช้าเมื่อเมื่อคืนก็เล่นทั้งคืนเลยฝนตก นะครับ ก็เลยช่วงเที่ยงบ่ายมาก็เริ่มซาซาผมก็เลยมา มาถ่ายคลิป ให้กับผู้ชมได้ ได้ติดตาม รับชมหน่อยนะครับ ห่างหายไปฟ้าฝนก็ตกดีเหลือเกินนะครับชุ่มฉ่ำนะครับ จักจั่นฝอยก็กินนะครับดอกไอยอดก็มานะครับ มาบานมาสะพรั่งเลยครับเห็นไหมครับ แล้วก็ลูกที่เป็นรุ่น เชือกเหลือง นะครับก็สลัดร่วงนะครับ นี่ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะเหลือเท่าไหร่ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ รุ่นที่เป็นเบ่งแบบรุ่นรุ่นเชือกแดงก็ เบ่งแล้วเบ่งอีกไม่รู้จะเบ่งยังไงแล้ว ก็เริ่มที่จะแดกแตกปรินะครับ นะฮะ เนี่ยยอด ยอดสวยงามมาก นะครับ ก็มาถ่ายให้ดู หลายๆรุ่นแล้วกันเนาะ นะครับ ช่วงนี้ก็ ไล่ตัดหญ้านะครับตัดไม่ได้เพราะว่าฝนมันตกมันตกนะครับตัดในทรงพุ่ม ไล่ความชื้นนะครับ ตัดไปก็ ใช้ใบแบบคอปเตอร์นะครับใบใบมีดเป็น ตัดไปก็กระเด็นตีไปป้องแป้งป้องแป้งไป อันตรายเหมือนกันนะครับ เก็บแล้ว ก็ร่วงกัน เมื่อกี้ไปปลูกซ่อมแซมไปปลูกซ่อมนะครับตรงนู้นนะครับตรงใกล้ๆต้น ต้นกล้วยฝั่งนู้นนะครับ ซ่อมไป สองต้นนะครับปลูกไปแล้วแล้วก็กำลังขุดหลุมอีกสองต้นนะครับ ก็ราคาลงยังไงก็ต้อง นะครับมาสายนี้แล้วก็เลย ปลูกแซมไปนะครับ ราคามันจะลงไปขนาดไหนก็ไม่รู้นะครับก็ รอติดตามชมนะครับว่า สวนพูนเพชรจะตัดราคาเท่าไหร่นะครับในเนื้อส่งออก นะครับ ลูก ลูกรุ่นหลังก็ทยอยร่วงนะครับ ก็แตกใบอ่อนไม่รู้จะฉีดยังไง ศูนย์ สามสิบ สามสิบก็แล้ว ปุ๋ยน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสัก พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะได้พ่นอีกยาราอีก นะครับปนกันท็อปนะครับกันกันไส้ซึม กันไส้ซึมกับกันท็อปด้วยนะครับ ก็จะเป็น ฟอสอิทิลอลูมิเนียมนะครับ บวกกับไม่บวกดีกว่า เพราะว่าถ้าบวกแล้วมันจะร้อน ร้อนมาก ก็ใส่สามขีดนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ บวกจับใบหน่อยนะครับ วันนี้วันเสาร์ นะครับมันแพ้มันก็ร่วงมันอิ่มน้ำ นะครับยอดสนัน ไม่เหลือครับยอดนี้ เห็นไหมครับได้ไนโตรเจนดีนะครับ ไนโตรเจน ก็แตกสะพรั่งแต่ก็มีลูกอยู่เหมือนกันกิ่งละสองลูกสามลูก ถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าถ้าใครไม่เคยทำก็แต่งออกนะครับแต่งลูกให้เหลือกิ่งละสองลูกนะครับ มันก็จะช่วย ให้พยุงลูกได้นะครับ แต่ถ้าทันไวเยอะมันก็จะถีบทิ้งถีบถีบทิ้งนะครับ แต่ถ้าใครที่เคย สะสมอาหารมาพอนะครับ มันก็จะอยู่นะครับมันก็จะอยู่อาจจะยังไม่คลี่นะครับใบยังไม่คลี่ ใบยังไม่คลี่นะครับ ถ้าคลี่ก็ก็ร่วงนะครับลูกขนาดนี้ เนี่ยครับลูกขนาดนี้ เห็นไหม ย้อนแสง เนี่ยครับ รุ่นใหญ่ก็โบเลย <laughs> เนี่ยแหนงอันนี้ก็เตียกสนัน ต้องเดินรีออกนะครับ มันแย่งอาหารยังยังไม่ต้องไว้นะครับช่วงนี้ เนี่ยครับไซส์นี้ก็เบลอเทอร์เลยครับ เพราะว่ามันมีน้อยนะครับก็โตเอาโตเอาดูดน้ำนะครับไม่มันดูดมาแล้วมันก็ไม่มีอะไรคายนะครับไม่มีแดดแล้วก็ดูดเอาดูดเอาใหญ่นะครับวันนี้ เป็นไซส์ไซส์ใหญ่ไปเลย ก็ว่าจะมา ว่าจะมาเล็มหญ้าได้ฝั่งนู้นหน่อยๆครับ นะครับในโซนในในโคนนะครับได้สองแถวสามแถวนะครับ นั่นก็ฝนตกลงมาไล่ ก็ มาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ ได้เห็นนะครับว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่ เห็นไหมครับหญ้าเกินเนี่ยเกินเก็บลูกเน่าทิ้งไป ลูกลูกที่อิ่มน้ำนะครับเดี๋ยวผมเอารถหญ้า ตีอีกทีหนึ่งนะครับ บางทีเดินไม่ได้ดูก็ เตะเองเหมือนกัน <coughs> อันนี้ <laughs> ไม่ให้ดูอะไรดูแต่ยอดนะ สวยงาม กำลังขี้ก็มีไอ้ขี้ก็ จักรจันทร์ดูดไปก็มีนะครับร่วงไปก็มี ตัดโซนตัดหญ้าโซนต้นใหญ่เสร็จแล้วนะครับเมื่อวานหลานวันก่อนหลานมาช่วย ช่วยประมาณสักสี่สามสี่โมงก็ บอกเบรกหยุดนะครับเพราะว่าเขาเหนื่อยมาก นานๆตัดหญ้าทีลูกจ้างก็ไม่มีนะครับ ตัดไปก็กระแทกลูกไปนะครับลูกมัน ลูกมันเจอใบอ่อนมันมันมันสะดัดมันสลัด เจอท็อปเจอท็อปไป สิบลูกแล้วนะครับตอนนี้ ฝนตกดีเหลือเกินเจอท็อปไปสิบลูกแล้ว ยารากั้นอยู่นะครับตอนนี้ด่านสุดท้ายแล้ว ด่านสุดท้ายของของ ของฤดูกาลนะครับก็คือท็อปนี่แหละ กับฝนชุกนะครับ ทำโคนให้สะอาดนะครับตัดหญ้าให้เกลี้ยง นะครับตัดหญ้าให้เกลี้ยง อย่าเพิ่งไว้อ้าวเตะไปนู่น <laughs> เดินดูนะครับตัวไหนเป็นท็อปก็ตัดแล้วก็เอาไปเผาทิ้งนะครับ ท็อปท็อป แล้วก็ เมื่อวานตะแบะมาหามาวันก่อนตะแบะมาหาเมื่อวานนะมั้ง มันฉีกนะครับมันได้น้ำเยอะแล้วมันก็ฉีกตรงนี้นะครับ ฉีกว่าเป็นท็อปไหมก็ผมบอกว่าเออผมกำลังตัดหญ้าอยู่พอดี ก็ไม่ใช่ท็อป มันดูดน้ำเยอะแล้วทีนี้ มันน่าจะโดนลมไกวเนาะ มันก็ฉีกมาทั้งหลอดอาหารเนี่ย บางทีมันมันมันลมมันตีวันก่อนเนาะ ตีไกวตีมาแต่ยังไม่ขาด ยังไม่ขาดพออีกวันสองวันมันก็เริ่มที่จะ ดูดน้ำขึ้นไปก็ฉีกนะครับ ก็อันตรายเหมือนกันนะครับระวังนะครับ ท่านใดที่ วันนั้นลมลมลงแรงนะครับระวัง ต่อไปเดินดูนะครับอาจจะมี กิ่งฉีกนะครับอาจจะเป็น อาจจะฉีกตรงนี้นะครับ มืดนิดนึงนะครับ นี่ก็ ก็ควรระวังนะครับแล้วก็เต้าได้ก็เต้าของผมเต้าได้อยู่มัน ใกล้ๆถนน ลุงเล็กบอกอ้าวก้มๆดูไม่เห็นเต้าโอ้โห รีบมาไล่หญ้าไล่ความชื้น แล้วฝนตกก็เลยไม่ได้เต้าต่อเลย ก็ยังกังวลอยู่ว่าจะจะไล่เต้าอยู่เพราะว่า ลมมันก็ไกวๆเหลือเกินนะครับลูกมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะฮะมาดูรุ่น รุ่นหลังๆเนาะไม่รู้จะรอดเหลือแค่ไหนนะครับดูใบสินะครับเนี่ยเขียว กำลังเพสลาดเลย ไอ้จักรจันทร์ดูดไม่ไม่ทันนะครับแล้วก็ร่วง ร่วงอยู่ที่พื้นกันกราวเลย นะครับก็จะเหลือต้นต้นนี้ปีที่แล้วผมเอาไว้ลูก เอ่อกิ่งละลูกกิ่งละลูกก็พออยู่ ทีนี้ผมไม่ได้แต่งเลยให้มันจัดการเองเลยนะครับลองดูสินะครับ อย่างต้นนี้ก็เหลือ มันก็ถีบมาเนาะ มันก็ถีบมาอยู่นะครับแต่ว่า ก็ยังเหลืออยู่ผม ลองดูว่าไอ้ลูกที่มันช่วยดึงใบอ่อนเนี่ยมันเป็นไง เนี่ยแต่ว่าข้างบนก็ก็เหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะกำลังโตอยู่ มองเห็นไหม นี่ฮะมันเดิมมืดๆนี่นะครับเห็นไหม ลูกใหญ่กว่ากำปั้นแล้วนะครับ นี่ฮะ ช่วงบนมันจะดูดอาหารอาหารได้ดีมากเลย นะครับอันนี้แตกใบอ่อนอย่างนี้นะครับอย่างนี้เลย แตกใบอ่อนแบบอลังการอะ ดูตอนนี้ยังเป็นฝักดาบอยู่ยังไม่คลี่ ถ้าคลี่ไม่รู้ว่าจะเหลือไหม เดี๋ยวจะต้องมาเติมอาหารอีก ให้เขาแล้วก็พ่น แปดยี่สี่ปุ๋ยเกล็ดก็ได้นะ พอมีอยู่ขอออดิเดน เอ่อหนึ่งกิโลต่อสองร้อยลิตรก็พ่นใช้หางพ่นเอา เพื่อมันจะได้ช่วย ดึงอาหารกันบ้าง อันนี้ต้นต้นนี้ก็ แตกใบอ่อนกำลังจะเพอยู่นี่ โอ้โหตกมาฝนตกดีมากเลยครับดีดี นอนทั้งวันเลยผมวันนี้ ก็เลย บ่ายโมงตื่นมาก็เลยเอ้ยเข้ามาสวนหน่อย ก็จะมาเหวี่ยงหญ้าสักหน่อย นี่ครับ พอฝนดีอย่างเงี้ยมันบิดนะครับลูกมันไม่จะไม่สวย ลูกมันจะบิดไปเลยนะครับ ก็มาปั้นทรงเอาเดี๋ยวดูก่อนว่ามัน มันจะไปยังไงได้ยังไง <laughs> คือทำยากมากเลยถ้าทุเรียนช่วงนี้เจอฝนเนี่ย มันจะไปแบบ ไม่เป็นท่าเลยครับลูกมันจะบิดบอไป อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาปั้นเนื้อเอาแล้วกันเนาะ นี่ครับแหนงนี้ก็เอาออก นี่ครับ ก็คุมไม่ได้นะครับถ้ามัน แตกใบอ่อนหรือว่าฝนตกช่วงนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นทรงอะไรนะครับก็ขอให้มีเนื้อแล้วกันเนาะ ไหนๆก็ทำไปแล้วก็ ก็ยอมรับสภาพนะครับ เดี๋ยวเดินดูไปดูต้นนั้นนะครับต้นเอ่อเชือก เชือกน้ำเงินมันเริ่มใหญ่แล้วก็เริ่มที่จะโยงแต่มันขึ้นต้นชื่นโยงไม่ได้ กิ่งฝั่งนู้นหัก ช้ำเหมือนกันนะครับแม่เมื่อกี้แม่บ้านมาหา เกือบลื่น ลื่นแล้วแหละแต่ว่า ถ้าถ้าตรงไหนที่มันเป็นลื่นๆผมรู้ว่าดินตรงไหนที่มันวิ่งได้ นี่พามาดูนะครับเวลาฝนตกเยอะๆเนี่ยอย่างนี้ เห็นไหมครับเนี่ย มันจะมีน้ำหวานไหลออกมา แล้วมันจะดำ นี่ฮะ แล้วก็น้ำแตกเห็นไหมครับ นี่ครับ อันตรายนะครับเนี่ย ผิวเขาบางแล้วก็ ทีนี้เขาก็ ผิวเขาแตก แล้วก็เดี๋ยวท็อปจะถามหานะครับระวังนะครับเดินเดินดูด้วยดูตรวจสอบถ้าเจอท็อปก็ตัดทิ้งเลยนะครับตัดแล้วไปเผาทิ้ง เดินดูนะครับเดินดู นะครับฝนตกอย่างเงี้ยมันก็หนามมันจะแตกนะครับเนี่ยต้นนี้ก็หนามแตกแต่มืด ดูสิครับโอ้หนามแตกเบอเอกบะอาบเลย <laughs> ขี้เหร่มากเลย ดูครับน้ำเหมือนมะเขียบเลย แล้วมีอยู่สี่ลูกอะไรไหม มองไม่เห็นมั้งถ้าสี่ลูกรุ่นนี้มันก็ดูดอาหารไปไอ้รุ่นน้องก็ รุ่นน้องมันยังไม่ทันก็ไม่ค่อยกินได้เยอะเท่าไหร่แต่ไอ้รุ่นพี่เนี่ยดูดเอาดูดเอา เนี่ยรุ่น อันนี้เชือกสีม่วงก็หลุดไปแล้วนะราวนี้ก็เหลือป้าย ก็เหลือเชือกสีน้ำเงินน้ำเงินนะ บางทีมันมีอยู่หลายรุ่นนะเห็นไหมน้ำเงินผมก็เอามามัดข้อไว้อย่างนี้ นี่ครับนี่นี่รุ่นน้ำเงินนะไม่ใช่รุ่นแดงก็เลยไม่ต้องมัดแต่ว่า เชือกโยงเนี่ยเป็นสีแดงแต่ว่าไอ้ลูกนี้เป็น น้ำเงินนะครับก็ต้องคล้องคอไว้ งั้นได้หลงรุ่น นี่ครับอันนี้รุ่นเชือกแดงนะครับ แล้วจะมีเชือกเหลืองอยู่นะครับต้องเอามาคล้อง ถ้าทำคุณภาพก็คือทำอย่างนี้ ถ้าไม่มัดอย่างนี้นะครับเดี๋ยว มือตัด มือตัดจะมีดคมนะตัดเลย นะครับ ตัดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดขี้เกียจขึ้นนะ ระวังนะครับ แล้วก็ไม่มีคุณภาพตัดไปก็คืออ่อน ไอ้คำว่าไม่มีคุณภาพก็คือตัดอ่อนลงไป นะครับ ไปอยู่ที่ไหนล่ะรู้ที่แม่ค้าที่จะซื้อต่อนะครับ แม่ค้าก็ขาดทุนกลไกการตลาดก็พัง นะครับถ้าเราถ้าที่สวนสุชาติทำคุณภาพ ผมทำคุณภาพ แต่ มือตัดนี่แหละครับ เพราะว่าผมตัดทั้งหมดเองไม่ได้ ผมต้องคอยควบคุมว่า เชือกแดงนะ เชือกน้ำเงินนะเชือกเหลืองนะ นะครับก็ได้ทำได้แค่นั้น ถ้าที่เหลือถ้าเขา ถ้าเขาตัดลงมาก็ ถ้าเขาเอาก็ต้องเขาก็ต้องเอาอ่ะเรา คือห้ามตัดแต่ว่าเขาตัดมาเขาก็ต้องเอาอ่ะ เอาไปไหนล่ะก็เอาไป ขายถูกๆให้กับแม่ค้า นี่แหละครับกระบวนการของมัน ผมก็เลยต้องทำเชือกนะครับเพื่อจะรักษาคุณภาพและมาตรฐานของสวนไว้นะครับอย่างน้อย ถ้าเราตัดเองนะครับมันคงจะ คงจะดูว่าเชือกนี้สีแดงนะเออ สีแดงนะแก่จัดแล้ว ทุเรียนปีนี้น่าจะร้อยสี่สิบวันนะครับดูแล้ว ถ้าฝนตกอย่างนี้ เพราะว่าถ้าฝนตกชุกๆอย่างเงี้ยแล้วติดใบอ่อนเงี้ยต้อง ต้องตีออกไปอีกนะครับ เตรียมค่าใช้จ่ายไว้เพิ่มเติมนะครับ กับกับค่าใช้จ่ายที่จะตามมานะครับเพราะว่ามันไม่ได้ยี่สิบวันนะ ลูกมันจะลูกมันจะอิ่มน้ำแล้วกระบวนการ สุกมันก็จะ จะจะจะช้าไปกว่ากำหนดนะครับบวกลบเท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งกับชั้นบรรยากาศ และแสงนะครับ เมื่อสองเมื่อสองสามปีที่แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันเป็นสลับปีปีสลับปีนะครับ พาไปดูบรรยากาศแล้วกันเนาะ ฝนตกจนชุ่มเลย เนี่ยช่วงนี้ก็ตัดหญ้าไปแล้วเหลือฝั่งนี้ ตัดไล่ไปล็อกนี้ ล็อกแถวเอ่อแถวที่แถวที่สิบต้นที่สิบนะครับไปนู่นสิบ อันนี้แถวที่ที่เก้าทั้งหมดนะครับไล่ เราจะไล่โซนนี้ให้หมดก่อน นะครับ <laughs> ค่อยๆได้ไป นานๆไม่ค่อยได้ตัดหญ้าก็เมื่อยเหมือนกัน เอาสิเมื่อยเลย นะครับ อันนี้รุ่นเชือกแดงนะครับ รุ่นเชือกแดง อิ่มน้ำ อิ่มน้ำจักรจันทร์ฝอยดูดยอดทิ้ง ถ้าพรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่ตกก็ก็ดีไปนะครับก็คงจะ โชคดีไปมีลูกร่วงไปดู แต่ใหญ่จังลูกเลย นี่ครับรุ่นเรื่องรุ่นชุกเหลืองนะครับ ชุกเหลืองชุกม่วง นะครับร่วง โอ้อิ่มน้ำ เดินเดินเอาออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นท็อปมันก็เป็นท็อปมันจะละลายมันจะเน่าอยู่ใต้ต้นไม่ดี เอาออกมาข้างนอกเนี่ยเอาไว้ให้รถตี บอกหลานให้มาเก็บก็ไม่ไม่มา <laughs> ฝนตก ยังไม่คลี่ยังไม่ยังไม่คลี่นะครับเนี่ย จักรจันทร์ไฟ บินติดติดเดียว อันนี้ รุ่นเชือก เชือกอะไรไม่รู้เชือกม่วงมั้ง ถ้าเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งต้นต้นหนึ่งก็ไม่เป็นไร ปล่อยไปเลย ให้มันจัดการกันเองนะครับ ก็ถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้ก็น่าจะพ่นยาราเพิ่มเติมแล้วก็แคลเซียมโบรอนแล้วก็ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยออดิเดนนะครับ แปดยี่สี่ยี่สี่นะครับ เพราะว่าใบเขา แตกเยอะนะครับ บวกกับ อเวอร์กรีน นะครับตามอัตราส่วนครับพ่นใบ พ่นใบนะครับพ่นลูกด้วย น่าจะปล่อยหางนะพรุ่งนี้ อ่ะมาโชว์ต้นต้นนี้หน่อยลูกเยอะ นะครับ ยังปกติอยู่หญ้าก็ยาวประมาณคืบสองคืบ ก็เดี๋ยวมาไล่ออกนะครับ ใบนะครับลักษณะใบก็ เทไปแล้ว นะครับตอนนี้ก็ดูดดูดน้ำ ดูดน้ำไม่ได้เยอะนะครับ เมื่อวานไปชนลูกตรงนั้นตัดหญ้าก็หันไปหันมาชนป้ง ครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับถ้าชอบก็ติดตาม ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์นะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ